รุ่นน้องทำ Shock ก็ได้เวลารุ่นพี่ทำ Shock ตลาดกับเขาบ้าง Honda Accord ปรับโฉมพร้อมเซอร์ไพรส์ดังนี้ All New Honda Civic โฉมที่ สิบเอ็ด เปิดตัวสร้างความฮือฮาในตลาดรถยนต์เมืองไทย เพราะราคาจำหน่ายแทบไม่แตกต่างจากเดิมมากนะ แต่ว่าได้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบ บางคนอาจจะผิดหวังตรงที่รุ่นล่างเกรด E ราคา แปดแสน กว่าบาทนั้นหายไป แต่หารู้ไหมว่าเกรด E ใน Civic ตัวเดิม คือเกรดที่ขายไม่ออก เกรดที่ขายดีสุดๆเลยก็คือ อี แอล เก้าจุดหก แสนกว่าบาท เพราะเป็นเกรดที่คนไทยรู้สึกว่าคุ้มค่าที่สุดแล้ว และถ้าในเมื่อ Honda Thailand กล้าเล่นเรื่องราคาจำหน่ายเพื่อหวังการดันโวลุ่มเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบให้คุ้มทุนมากที่สุด ก่อนที่ Honda จะเน้นขุมพลัง e:HEV ล้วนๆ โดยไร้เงาเครื่องยนต์น้ำมันปกติ ก็ต้องอัดสเปคและราคาจำหน่ายของ Civic ตัวใหม่ให้คุ้มค่า จนมีโวลุ่มการขายและการผลิตให้สูงมากเท่าที่จะกระทำได้ เมื่อ Civic โฉมใหม่กล้าฟัดในตลาด C-Segment ซีดานขนาดนี้แล้ว อีกไม่นานก็ถึงตา Accord สองพันยี่สิบเอ็ด กันบ้างละ อีกไม่นาน Honda Thailand จะเปิดตัว สองพันยี่สิบเอ็ด Honda Accord Refresh คือที่เรียกกันแบบนี้เรียกตามอเมริกันชน จริงๆแล้วมันน่าจะพอเรียกว่า Minor Change ตามภาษาสากลบ้าง เพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงรายละเอียดกระจังหน้าและช่องดักลมกันชนหน้าที่มีการขยายขนาดและเพิ่มเส้นโครเมียมทำให้ตัวรถเนี่ยมีความดูกว้างใหญ่มากขึ้นกว่าตัวเดิม แต่สำหรับตลาดเมืองไทยเราอาจจะมี สองพันยี่สิบเอ็ด Honda Accord Minor Change ที่มีความเซอร์ไพรส์ดังต่อไปนี้ ข้อมูลดังกล่าวนำมาจากแฟนเพจไทยคาร์อินไซด์พันธมิตรของเรา Accord หนึ่งจุดห้า Turbo Minor Change จะมีการเพิ่มระบบ Honda Connect ไม่ว่าจะเป็นระบบ ระบบเตือนการชนรถและคนเดินถนน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ช่องทางเดินรถ ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกช่องทางเดินรถ ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน พร้อมปรับความเร็วตามรถยนต์คันหน้าที่ความเร็วต่ำ แต่ไม่ยืนยันว่าระบบเตือนเมื่อมีรถเคลื่อนผ่านถอยหลัง ซี ที เอ็ม มันจะติดตั้งใน Accord Turbo ไหม เพราะไอ้จุดนี้นี่แหละ Honda กักใส่ในรุ่นท็อปอยู่ และอุปกรณ์มาตรฐานเพิ่มเติมก็ได้แก่ม่านด้านหลังไฟฟ้า หน้าจอสัมผัสรองรับ Apple CarPlay แบบ Wireless แอร์แบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กำหนดการ Accord Minor Change นั้นจะมีขึ้นเร็วๆนี้ที่ประเทศไทย มีข่าวว่าหลายที่ปิดรับจอง Accord โฉมเดิมไปแล้ว คงกะจะให้ลูกค้าจอง Accord Minor Change นั่นแหละครับ อ้อทิ้งท้ายใครที่กลัวว่า Accord รุ่นต่อไป จะไม่มีในไทยอีกต่อไปแล้ว เลิกกังวลได้ มีข่าวบอกว่า Accord โฉมต่อไปจะยังคงผลิตขายไทยและส่งออกกันอยู่ เพราะว่ายอดผลิต Accord ตัวเดิมเนี่ยที่ขายในบ้านเราเนี่ยทะลุการผลิต หนึ่งหมื่น คันต่อปี จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องยกเลิกสายการผลิตโดยใช้เหตุครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ